รู้ไว้ไซว่าใส่บาแบกหาม ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่าน พี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกคนนะครับ ครับคลิปตัดข้าว นะครับ คลิปเดียวจบนะครับ ให้ท่านผู้ชมผู้ดู ได้ติดตามดูให้จบนะครับ คลิปเดียว พูดจบเลยนะครับ ไม่ต้องดูหลายคลิปนะครับ อันนี้ก็มาให้ดูกันนะครับ ตัดข้าว ใส่ปุ๋ยก่อน หรือ ตัดแล้วใส่ปุ๋ยที่หลังนะครับ มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มันแตกต่างกันอย่างไร อันนี้ก็มาให้ดูกันนะครับ เกษตรตามใจก็มาตัดใบข้าวนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ก็มาตัดใบข้าว ว่าตัด ก่อนใส่ปุ๋ย หรือ หลังใส่ ปุ๋ยไปแล้วค่อยตัด มันแตกต่างกันอย่างไรแล้ว อย่างไรมันจะดีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มาให้ดูกัน นะครับ อันนี้เกษตรตามใจก็เพิ่งตัดไปเมื่อกี้นะครับเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้การตัดใบข้าวนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องดูอายุของข้าวนะครับ จะตัดตอนไหนก็แล้วแต่ให้ดูอายุของข้าวนะครับ จะตัดตามตัดสูงดูอายุของข้าวเป็นหลักนะครับ ว่าข้าวเราท้องหรือยังนะครับ อันนี้เกษตรตามใจให้มาดูก่อนนะครับ ให้มาดูกันก่อนว่า เกษตรตามใจตัดสูงต่ำขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ท่านผู้ชม พี่น้องเกษตรกรนะครับ นี่เพิ่งตัดไปเมื่อกี้นะครับเพิ่งไปสัก10 นาที20 นาทีนะครับ เห็น เขาเริ่มโผล่ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ข้าวได้2 เดือนกับ1 อาทิตย์นะครับ2 เดือนกับ1 อาทิตย์ ก็67 วันว่าง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นข้าวปทุมธานีหนึ่งข้าวยังไม่ท้องนะครับ เกษตรกร พี่น้องเกษตรกร แล้วถ้าดูอย่างเงี้ยนะครับ เกษตรตามใจคือว่าตัดต่ำเลยนะครับ ตัดต่ำเลย ตัดลงใต้ครบใบเขาแทบไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชมใบเขาแทบไม่เหลือนะครับ อันนี้ ต้องบอกว่า บางคนก็กลัวตัดสูง ตัดแค่ครึ่งใบนะครับ ตัดแค่ครึ่งใบเนี้ย ลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะครับถ้าตัดครึ่งใบท่านผู้ชม ถ้าตัดครึ่งใบเนี้ย เราที่เราทำไปเนี้ยมันจะได้ผลประโยชน์น้อยนะครับ ผลประโยชน์น้อย เนี่ยใบมันเหลือเยอะนะครับบางคนกลัวนะครับถ้าตัดในรูปลักษณะเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ในการที่เราได้ประสิทธิภาพเนี่ยมันน้อยนะครับมันน้อยนะครับอันนี้ถ้าตัดอย่างนี้เกษตรตามใจจะไม่ตัดเลยนะครับมันจะไม่คุ้มกับการตัดเสียเวลาการตัดแล้วก็เสียน้ำมันเรา ไปตัดนะครับ แล้วตัดต้องตัดให้ต่ำนะครับตัดให้ต่ำ คิดว่าไม่มีผลกระทบต่อข้าวเรานะครับนี่ผมก็ให้ดูนะครับให้ดูกันชัดๆผมตัดใบออกหมดเลยนะครับไม่ใช่แค่ครึ่งใบนะครับไม่ใช่แค่ครึ่งใบให้ดูจริงๆแล้วใบเขาไม่เหลือแล้ว ใบเขาไม่เหลือเลยนะครับนี่ ท่านผู้ชม แล้วนี่นะครับ ที่ลักษณะที่เกษตรตามใจตัดข้าวมาสูงมาต่ำขนาดไหนนะครับนี่ท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับนี่ก็ให้ดูกันนะครับ แล้วตัดลงเนี้ย ถ้าเอา รวมกับยอดใบข้าวเนี้ยนะครับ ถือว่าสองเท่าเลยนะครับถึงกับมาตอข้าวอย่างนี้นะครับถึงสองเท่าเลย ก็ตอข้าวอย่างนี้นะครับนี่ผมให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ ท่านผู้ชม แล้วอันนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับใส่ปุ๋ยไปได้5 วันนะครับ ใส่ปุ๋ยรับท้องไปแล้ว5 วัน ซึ่งกำลังกินปุ๋ยเลยนะครับท่านผู้ชม พี่น้องเกษตรกรกำลังกินปุ๋ยเลย แล้วตัดออกมานะครับอันนี้ข้อดีของการใส่ปุ๋ยก่อนตัดใบข้าวนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมให้ดูท้องฟ้าก่อนนะครับมืดตึ๊บนะครับ เมื่อสักพักใหญ่ๆนี้ฝนก็ตกมาอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ ท้องฟ้ามืดเลยไม่มีแสงแดดนะครับ ท่านผู้ชม ผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับให้ดูรอบๆก่อน นะครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับยังไม่มีแสงแดดเลย แล้วตัดผ่านไปได้สัก10 นาที20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเนี้ยนะเห็นไหมครับนี่ผมให้มาดูใบเขา มันเหี่ยวไวนะครับมันเหี่ยวไว อันนี้แหละคือความต้องการของเกษตรตามใจ เราต้องการให้ข้าวใบข้าวเขาเหี่ยวไวนะครับท่านผู้ชม เพื่อมันจะไม่มีผล ต่อข้าวที่เราตัดนะครับต่อข้าวที่เราตัดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ต้องย้ำว่าต้องตัดใบข้าวนะครับไม่ได้ตัดวัชพืชออกจากข้าวนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับเนี่ยผมไม่ดู มันไม่มีหญ้าเลยหรือแทบไม่มีหญ้าเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ตัดเฉพาะใบข้าวนะครับท่านผู้ชม นี่ เราต้องการให้เขาเหี่ยวไวนะครับ ในเมื่อข้าวได้กินปุ๋ย เราใส่ปุ๋ยก่อนเนี้ยนะครับ เราตัดออกมาขาดต้น ใบเขาเหี่ยวไวนะครับ ใบเขาเหี่ยวไว อันนี้คือข้อดีนะครับ คือข้อดี ท่านผู้ชม แต่ข้อเสีย นะครับ ข้อเสียคือ ข้าวได้กินปุ๋ยแล้ว เราไปตัดใบเขาทิ้งนะครับ ข้าวได้กินปุ๋ยแล้ว ถึง เกษตรตามใจถึงพูดไปเมื่อกี้นะครับ คือข้าวกำลังกินปุ๋ย ข้าวกินปุ๋ยแล้วเราไปตัดใบเขาทิ้งนะครับ อันนี้ คือข้อเสีย แต่เราได้กลับคืนมานะครับ ได้กลับคืนมาเพราะอะไร เพราะเราได้ฟางส่วนหนึ่ง ที่เขาตกลงไปน้ำนะครับ ตกลงไปน้ำนะครับนี่อย่างนี้ เขาก็ย่อยเป็นปุ๋ยนะครับ ที่อยู่ข้างบน ที่มันค้างอยู่ ตอข้าวเราอย่างนี้ ถึงแม้ว่าเขาไม่ลงล่าง ฝนตกมานะครับ ที่น้ำเน่าของฟางมันก็เป็นปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็มาพักเหนื่อยกันนะครับ มาพักเหนื่อยก็เลยมาให้ดูกันนะครับ มาพักเหนื่อย อันนี้ผมใช้ใบตัดเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชม ใบตัด 22 นิ้วนะครับ ใบตัด 22 นิ้ว ก็เป็นใบยาวเลยไวนะครับ ใบตัด 22 นิ้ว นะครับ เดี๋ยวทีนี้มาให้ดูกันนะครับท่านผู้ชม ผมตัดไปแล้วนะครับ ผมตัดไปแล้ว ว่าระหว่าง ตัดไปเนี้ยนะครับ ผมจะให้เริ่มต้นเอาตั้งแต่1วัน 1วันหรือ 24 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับวันนี้ผมก็มาตัดซ้ำนะครับนี่อันนี้วันนี้ อันนี้ตัดวันนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ตัดวันนี้ จะมาให้ดูกันว่า ตัดแล้วภายใน 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันเนี้ยนะครับ มันจะออกมาในรูปลักษณะไหนมั่งนะครับ ในออกรูปลักษณะไหนมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็เนื่องจากก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตัดทีเดียวมันก็ตัดไม่ทันนะครับ คนเดียวนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มาตัดวันนี้ก็มาพักเหนื่อยก็มาให้ดูกันก็เลยเอามา ทำ เป็นคลิปทำวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็อาจจะตาลายหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะผมเดินนะครับ ผมเดินบนคันนา เพื่อได้ให้ท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรได้ดู มุมภาพไปกว้างๆนะครับ มุมภาพไปกว้างๆนะครับอันนี้เฉพาะตัดวันนี้นะครับ ตัดวันนี้ แล้วผมจะมาให้ดูนะครับ ที่ตัดไปเมื่อวานนะครับ ที่ 24 ชั่วโมง นะครับ เขาออกมาประมาณไหนนะครับ ท่านผู้ชม เนี่ยนะครับที่เห็นเหลืองๆอยู่เนี่ยนะครับเหลืองเนี่ยมันจะเหลือง ต่อเหลืองใบข้าวที่เขา ถอดขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เหลืองฟางด้วยนะครับเหลืองใบข้าวนะครับโทษทีเหลืองใบข้าวท่านผู้ชม เหลืองใบข้าวด้วยนะครับ ซึ่งใบข้าวที่เขาถอดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะออกสีเขียวอ่อนนะครับหรือจะออกสีเหลืองเลย ครับ ครับนี่ผมให้มาดูกันนะครับท่านผู้ชม ไอ้นี้นะครับดูกันชัดๆอันนี้ตัดไปภายใน1วัน ก็1คืนนะครับนี่ท่านผู้ชม1วัน1คืนก็คือว่า24ชั่วโมงนะครับ เนี่ย เขาถอดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ประมาณ5เซนถึง7เซนเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือข้อดีคือการใส่ปุ๋ยก่อนนะครับคือการใส่ปุ๋ยก่อนท่านผู้ชม ใส่ปุ๋ยก่อนเนี่ยนะครับ ข้าวเขาได้กินปุ๋ยเนี่ยเขาถอด ใบได้ยาวนะครับคือเขาอุดมสมบูรณ์แล้วก็ใบเขาเหี่ยวไวนะครับใบเขาเหี่ยวไว อันนี้1วัน1คืนนะครับ1วัน1คืน24ชั่วโมง ครับแล้วทีนี้ผมให้มาดูนะครับอันนี้4วันนะครับท่านผู้ชม อันนี้4วันนะครับ4วัน เขายาวมาขนาดไหนนะครับอันนี้ก็มาให้ดูกัน นะครับ4วันเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เขายาวประมาณ8นิ้ว ถึง10นิ้วถึง12นิ้วเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย ตั้งแต่8นิ้วถึง12นิ้วเลยนะครับ นี่ผมให้ดูภาพมุมไกลๆกันสักหน่อยนึงนะครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าเราดูอย่างเงี้ยถ้าดูไกลๆเนี่ยมันจะไม่เห็นแทบเป็นตอหรือตัดใบละนะครับ มันจะเห็นไม่เห็นใบตัดอย่างนี้ละนะครับ ท่านผู้ชมมันจะไม่เห็นใบตัดอย่างนี้ละมันจะเห็นเขียวไปหมดละนะครับอันนี้4วันนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับมาให้ดูกัน แต่ทีนี้เกษตรตามใจจะมาพูดถึงนะครับ ข้อเสียนะครับข้อเสีย หลังจากการเราตัดแล้วไปใส่ปุ๋ยทีหลังนะครับ อันนี้ที่ให้ดูนี่เกษตรตามใจ ใส่ปุ๋ยก่อนนะครับต้องก็พยายามย้ำเผื่อท่าน ผู้ชมพี่น้องเกษตรกรจะงงนะครับจะงง มันจะมีข้อเสียอย่างไรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมหาที่ชัดๆที่เด่นๆก่อนนะครับ ว่าถ้าเราตัดแล้วข้อเสียมัน เสียอย่างไร แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยแล้ว ข้าวได้กินปุ๋ยอยู่ในนั้นนะครับ ข้อเสียคือลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ผมให้เห็นชัดเจนเลย กรณีที่เราตัดแล้ว ใบข้าวเยอะนะครับใบข้าวเยอะมันเป็นกองอยู่อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม หรือแม้แต่ท่านผู้ชมตัดข้าวดีดข้าวเด้งไปด้วยก็แล้วแต่หรือตัดวัชพืชก็แล้วแต่นะครับ นี่เกษตรตามใจจะให้ดูอย่างนี้นะครับ เนี่ยในเมื่อ ถ้าใบข้าวเยอะใบข้าวหนาหรือมีวัชพืชด้วยอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราไปหว่านปุ๋ยปุ๋ยมันจะค้างนะครับปุ๋ยมันจะค้างตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ไอ้ที่เราตัดใบไปนี่นะครับ อันนี้คือข้อเสียของเรามาใส่ปุ๋ยที่หลังนะครับ เรามาใส่ปุ๋ยที่หลัง ถ้ายิ่งหญ้าเยอะเท่าไหร่ ยิ่งไม่ลงนะครับยิ่งไม่ลงเพราะหญ้า มันไม่ใช่เหี่ยวเหมือนใบข้าวนะครับอันนี้ก็ขนาดใบข้าว นี่ผมให้ดูมันไม่ได้มีหญ้านะครับมันไม่ได้มีหญ้า อันนี้ก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้กันนะครับคือข้อเสีย ของการ ตัดแล้วมาใส่ปุ๋ยทีหลังนะครับ แล้วทีนี้เกษตรตามใจจะย้อนกลับไป คำว่าใส่ปุ๋ยก่อนนะครับใส่ปุ๋ยก่อนตัด ใส่ปุ๋ยก่อนตัดเนี่ยนะครับ มัน เราเสียปุ๋ยไปก็จริงนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร เราเสียปุ๋ยไปก็จริงนะครับ แต่เกษตรตามใจขออธิบายหน่อยนะครับอย่าว่ากันสำหรับคนที่เคยตัดมาแล้ว ก็จะรู้นะครับถ้าคนไม่เคยตัดก็ไม่รู้นะครับคนเรามันไม่ได้รู้กันทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราใส่ ก่อนตัดข้อเสียคือบางคนเนี่ยเราตัดไปข้าวไปแล้วยังไม่เข้าใจใช่ไหมว่า ปุ๋ยกินข้าวไปแล้วแล้วไปตัดที่หลัง มันก็เสียปุ๋ยไปเปล่าประโยชน์นะครับมันก็เสียปุ๋ยไปเราไม่ได้อะไรกลับคืนมานะครับ แต่เกษตรตามใจบอกอย่างนี้นะครับ เราได้กลับมาโดยทางอ้อมนะครับกลับมาโดยได้ทางอ้อม คือฟางบางส่วนเขาตกลง ถึงดินเลยนะครับ แล้วบางส่วนที่ค้างอยู่ข้างบนเนี้ยนะครับท่านผู้ชมแค่ใบเขาเนี้ยเขาผุง่ายนะครับเขาผุง่าย เพราะฉะนั้นใบเขาเนี้ยเขาผุแล้วเขาตกลงไปดินมันก็เพิ่มเป็นปุ๋ยนะครับมันก็เพิ่มเป็นปุ๋ยได้อันเนี้ยไม่เปล่าประโยชน์ คือเราได้กลับมาโดยทางอ้อมนะครับ ท่านผู้ชมคือใบข้าวเรา เปื่อยเรายุ่ยสลายลงไปนะครับมันเป็นปุ๋ยนะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันกับที่เรา ไปเผาฟางนะครับไปเผาฟาง ถ้าเผาฟางเนี่ยอย่างนั้นไม่ได้กลับคืนมาสักอย่างเลยนะครับไม่ได้อะไรสักอย่างเลยมีแต่ความสูญเสีย นะครับอันนี้ก็เอามาให้ พี่น้องเกษตรกรได้ รับรู้รับชมและรับรู้รับทราบกันนะครับอันนี้ระหว่างข้อดีข้อเสียการตัดใบข้าว ใส่ปุ๋ยก่อนหรือ ใส่หลังตัดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ